ตื่นเต้นไหมครับ
เก่งค่ะ ชื่อพริกไทยค่ะ อยู่เตรียมอุดมศึกษาศิลป์สเปนค่ะ
สอบเข้าที่ไหนนะครับ
คณะมัณฑนศิลป์ สาขานิเทศศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ก็หนูชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ พอโตมาก็เริ่มสนใจด้านการสักการออกแบบค่ะ ห้องที่บ้านหนูก็จะมีโปสเตอร์เยอะด้วย ชอบดูพวกปกหนังสือด้วย เวลาไปร้านหนังสืออะไรเงี้ยค่ะ ก็บางทีไม่ได้หาหนังสืออ่าน แต่ก็แอบไปดูปกดูงานอาร์ตข้างในค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองทำบ้าง นิเทศศิลป์ก็ตอบโจทย์ดีค่ะ โจทย์ในพอร์ตเขาก็จะแยกเป็น drawing กับนิเทศศิลป์นะคะ drawing ก็จะมีให้ทำ4งาน อันนี้ก็จะเป็นงานวาดหุ่นนิ่ง อันนึงก็จะเป็นแค่โครงค่ะ อีกอันนึงก็จะเป็นลงแรงเงาทั้งหมดเลย งานที่3ก็จะเป็นให้วาด landscape ค่ะ ส่วนงานที่4ก็จะเป็นให้วาด portrait ค่ะ ส่วนงานนิเทศศิลป์นะคะ จะมีทั้งหมด 9 งานค่ะ เป็นงาน typography ค่ะ ก็คือให้ออกแบบเป็นตัวอักษร 3 อย่าง อันแรกเป็นคำว่าเหงาค่ะ อีกอันนึงจะเป็นคำว่ากราฟิกค่ะ แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นชื่อตัวเองค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นงานที่ชื่อว่า Matters are Matching ค่ะ จะเป็นการออกแบบ packaging หนูก็จะทำในคอนเซปต์ Thailand ค่ะ โดยนำสัตว์ทั้ง 4 ชนิดที่ขึ้นชื่อของไทยเนี่ยมาทำเป็นตัวหน้ากล่องค่ะ จะทำให้ดูมีความวินเทจมากขึ้น โดยใช้ตัวเส้นแล้วก็ใส่ grain ใส่สีอะไรประมาณนี้ค่ะ สัตว์ตัวแรกที่ใช้ก็แน่นอนว่าต้องเป็นวิเชียรมาศค่ะ เป็นแมวไทยที่ดังไปทั่วโลกเลยค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นตุ๊กแกค่ะ มีทุกบ้าน ต่อไปเป็นช้างค่ะ แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นปลากัดค่ะ เรียนเป็น drawing ค่ะ อันนี้ต้องเรียนเพราะว่ามันเป็นพื้นฐาน เราต้องฝึกโครงสร้าง เราต้องฝึกการดูน้ำหนัก การสานเส้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นนิเทศศิลป์ค่ะ เรียนที่ FAC มันสนุกเลยเพราะว่าเขาไม่ได้แยกว่าพี่ติวกับน้องๆต้องอย่าสนิทกันเกินไปค่ะ มันเป็นการเรียนที่สนุกเพราะว่าเราสามารถแบบถามพี่เขาได้เลยโดยที่ไม่ต้องเกรงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆก็ฝึกเยอะๆค่ะ ดูงานเยอะๆเลย จัดแจงเวลาตัวเองให้ดีๆมากที่สุดค่ะ เรื่องเวลาสำคัญมากจริงๆ ก็สู้ๆค่ะ